ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 30 เมษายน โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงดุมฟรียอมรับว่าผิดนะฮะ ชูแบนเนอร์ที่ไม่เหมาะสมในครั้งนี้โดยเดนเซลดุมฟรีแบ็คขวาอินเตอร์มิลานที่มีข่าวกับด้านของแมนยูโพสต์ข้อความยอมรับผิดที่ชูแบนเนอร์ที่แสดงถึงการเย้ยหยันคู่ต่อสู้ระหว่างการฉลองสกูเดโต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยดุมฟรีเนี่ยได้ชูป้ายผ้าที่รับมาจากทางด้านของแฟนบอลรายหนึ่งเป็นรูปที่ตนเองนั้นถือสายจูงที่มีสุนัขถูกล่ามเป็นรูปใบหน้าของเตโอ อองดันเดสแบ็กซ้ายของเอซีมิลานคู่ปรับร่วมเมืองถือเป็นแบนเนอร์ที่แสดงออกถึงความรุนแรงในครั้งนี้และก็ยั่วยุด้วยโดยเมื่อวานนี้วันที่ผ่านมาเป็นวันที่สวยงามที่สุดสำหรับผมผู้เล่นทุกคนและทุกคนที่สโมสรขอขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมงานนี้นับพันคนในขบวนพาเหรดในครั้งนี้ โดยเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมไปเลยที่ได้ฉลองร่วมกับพวกคุณทุกคนนะมันมีความหมายต่อทีมผมเป็นอย่างมากในครั้งนี้ระหว่างช่วงเคลื่อนขบวนผมได้ชูป้ายผ้าแบนเนอร์ที่มีแสดงภาพไม่เหมาะสมผมเป็นผู้เล่นที่รักการต่อสู้ในเกมฟุตบอลมันเป็นส่วนสำคัญของทุกเกมในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ผมรู้ว่าการชูป้ายผ้านั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมและเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเอาซะเลยโดยดุมฟรีได้โพสต์ข้อความผ่านทางช่องอินสตาแกรมทางนี้สมาคมฟุตบอลอิตาลีเองนั้นกำลังสอบสวนกรณีนี้และคาดการณ์กันว่าดุมฟรีเองนั้นจะเจอบทลงโทษปรับเงินอย่างแน่นอนเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นมาแล้วกับหลายคนล่าสุดก็คือจานบริก้ามาชินีกองหลังโปรมาที่ไปโบกธงนะฮะเชิงเหยียดหยามแฟนบอลราซิโอจะถูกปรับเงินจำนวนกว่า 5,000 ยูโรหรือราว 195,000 บาทเลยทีเดียวแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้จะโดนบทลงโทษแบบไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไมก้าเชียเรอร์ ETH บอกผีเล่นมันหรือเนี่ย โดยไมก้าริชาร์ดและก็อารันเชลเลอร์2อดีตนักเตะดังแห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงกับเกาหัวงงทันทีนะฮะหลังที่ทางด้านของอีริค เทน ฮากบอกว่าแมนยูในยุคนี้เป็นทีมที่เล่นสนุกที่สุดในลีกโดยปีศาจแดงทำได้แค่เสมอกับทีมหนีตกชั้นอย่างทางด้านของเบิร์นลีย์ไป 1-1 ในลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทีมมีเพียงแค่ทั้งหมด 54 แต้มจากทั้งหมด 34 เกมหมดสิทธิ์ที่จะคว้าตั๋วไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยหลังจบเกมแม้จะหงุดหงิดกับผลงานของทีมแต่ว่านายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้ก็บอกว่าเราเป็นหนึ่งในทีมที่มีชีวิตชีวาและก็สนุกที่สุดในลีกในเวลานี้ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับทางสองกูรูคนดังอย่างมากมายในครั้งนี้ซึ่งริชาร์ดได้พูดถึงเรื่องนี้ระหว่างออกรายการ The Red is Football นะว่าใครพูดวะเนี่ยไหนพูดอีกทีจะได้ไหม ซึ่งหลังจากนั้นแกรี่ ลินิเกอร์ที่เป็นผู้ดำเนินรายการก็พูดทวนคำพูดนั้นนะฮะซึ่งทางอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บอกว่าที่บอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีชีวิตชีวาและสุขที่สุดเนี่ยนอกสนามมันก็มีข้อโต้แย้งเต็มไปหมดเลยนะเขาไม่อาจจะพูดเกี่ยวกับเกมในสนามได้ไม่อยากจะเชื่อเลยขณะที่ทางด้านของเชียเรอร์ก็กล่าวเสริมนะว่าไม่พวกเชไม่ใช่หรอกนะหนึ่งในทีมที่มีชีวิตชีวาและก็สุขที่สุดในครั้งนี้คุณแค่ไม่รู้นะว่าทีมไหนจะโชว์ผลงานยังไงพวกเขาโชว์ผลงานที่ดีในช่วงสัปดาห์นี้และก็ย่ำแย่ในช่วงสัปดาห์ถัดไปคุณไม่รู้นะว่าจะได้อะไรกันแน่แต่มันไม่จริงในครั้งนี้ซึ่งเบิร์นลี่เองก็ทำได้ดีไปอย่างมากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็เชือดเฉือนแมนยูอย่างง่ายดายแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากมายในทุกวันนี้ก็ตามทีหากแต่ว่าพวกเขานั้นคว้าโอกาสที่จะสร้างได้คงจะยิงได้ประมาณ 5-6 ประตูในครั้งนี้ไปแล้วในครั้งนี้มั้งนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่รู้ว่า ETH นะฮะหลงตัวเองหรือเปล่านะผมบอกว่าตัวเองนั้นเป็นทีมที่เล่นได้ดีที่สุดในเวลานี้นั่นครับโอ้โหผมเห็นผมยังอึ้งกับคำพูดของ ETH เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหนึ่งทีมดังของยุโรปจ้องจะดึงเอริก เทน ฮากทำหน้าที่กุนซือหากว่าโดนแมนยูปลดในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางด้านของทางอาแจ็คนะฮะทีมดังของเอเดดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะเปิดทางต้อนรับ AGH อีริก เทน ฮากเนี่ยให้กลับมาทำหน้าที่กุนซือกันอีกครั้งหากเจ้าตัวโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปลดหลังจบฤดูกาลนี้โดยอนาคตของเทน ฮากกับทางด้านของแมนยูเต็มไปด้วยความที่ไม่แน่นอนเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นพาปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงซีซั่นนี้หลังเหลือลุ้นแชมป์เพียงแค่รายการเดียวนั่นก็คือ FA คัพอังกฤษและก็สอดช่วยไปเล่นฟุตบอลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหากไม่มีการเพิ่มโควต้าในทีมอังกฤษในครั้งนี้ทำให้มีกระแสข่าวอย่างหนักว่านี่อาจจะเป็นช่วงซีซั่นสุดท้ายของเฮดโค้ชในวัย 54 ปีรายนี้กับด้านของแมนยูก็เป็นได้เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจนล่าสุดมีการรายงานข่าวจากด้านของ Daily Mail บอกว่าอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมเปิดทางในการดึงเทน ฮากกลับไปทำหน้าที่กุนซือของพวกเขากันอีกครั้งเพื่อจะแทนที่จอห์นฟานสคิฟเทรนเนอร์คนปัจจุบันซึ่งพาทีมโชว์ฟอร์มไว้อย่างน่าผิดหวังด้วยการรั้งอันดับที่ 5 ของเอเดวิชีลีกในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะมีการรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าเทน ฮากเนี่ยไร้แผนที่จะลาออกจากตำแหน่งของทางด้านของกุนซือแมนยูหลังเพื่อจะกลับไปคุมอดีตต้นสังกัดเก่านั่นหมายความว่าหากว่าทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมต้องการจะสัญญา ผู้จัดการทีมชาวดัตช์รายนี้เจ้าตัวจะต้องโดนปีศาจแดงไล่ออกและก็ว่างงานในเวลานี้เท่านั้นทางนี้เทน ฮากพาอาแจ็คเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ลีก3สมัยดัชคัพ2สมัยและก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างช่วงปี 2017 ถึง 2022 เลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรบอกได้เลยว่ามีงานรองรับเขาอยู่แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงระวังให้ดีเทนฮากโกรธนะ เผยชื่อ2แข้งแมนยูร่วมยินดีกับซานโชสร้างสถิติสุดโหดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยเผยชื่อ2แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยอดทีมแดนผู้ดีร่วมยินดีจาดอนซานโชสร้างหนึ่งทางด้านของสถิติแข้งผู้ดีที่ยังไม่เคยทำได้ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเลยในครั้งนี้โดยงานนี้ได้เปิดเผย2รายชื่อแข้งปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ร่วมยินดีกับทางด้านของเจดอนซานโชตัวรุกสัญญาเช่าของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สร้างหนึ่งทางด้านของสถิติที่แข้งผู้ดียังไม่เคยทำได้มาก่อนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปในเกมล่าสุดที่ผ่านมาเจดอนซานโชยิงไปได้1ประตูในเกมบุกไปพ่ายแอร์เบไลป์ซิก 1-4 ถึงแม้ว่าทีมจะพบกับความพ่ายแพ้แต่ตัวของเขาเองก็จะจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นนักเตะชาวอังกฤษที่ทำประตูในบุนเดสลีกาเยอรมนีมากที่สุดจำนวนกว่า 40 ประตูและทำลายทางด้านของสถิติเดิมของโทนี่วูสค็อกที่เคยฝากผลงานไว้อยู่ที่ 39 ประตูสมัยที่เล่นให้กับทางด้านของ FC โคโรนลงได้สำเร็จในครั้งนี้นั่นทำให้หลังจบเกมเจดอนซานโชคนนี้โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียของตนเองว่าผลลัพธ์ที่สะท้อนออกมาขอบคุณแฟนฟุตบอลที่เดินทางมาสนับสนุนเราในวันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ขมขื่นและก็น่ายินดีเช่นเดียวกันที่ทำลายทางด้านของสถิติดาวยิงอังกฤษในศึกบุนเดสลีกาแซงหน้าตำนานโทนี่วูสค็อกหลังจากที่นั้นมีนักเตะยอดฝีมือทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ตอบสนองต่อโพสต์ดังกล่าว2คนได้แก่มาคัส แรชฟอร์ดและก็เชียร์เบรซี่ดาวรุ่งวัย17 ปีโดยรายแรกที่ส่งข้อความอีโมจิเป็นรูปหัวใจ2ดวงส่วนรายหลังคอมเมนต์ว่า The Man หรือผู้ชายคนนี้นั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมอาจจะเสียเจดอนซานโชไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ใครจะไปรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของเปิดทางด้านสถิติจริงหรือว่าเอริค เทน ฮากคุยแมนยูเล่นเร้าใจสุดในลีกโดยการนี้ส่องทางด้านของสถิติเกมรุกหน่อยนะฮะที่แมนยูเป็นความจริงหรือไม่เห็นว่าคำคุยโวของ ETH ที่บอกว่าปีศาจแดงเล่นบอล entertain ที่สุดในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทางด้านของเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูนะครับยืนยันว่าเวลานี้ปีศาจแดงเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นฟุตบอลได้สนุกที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้จะโดนวิจารณ์อย่างหนักกับผลงานในฤดูกาลนี้และหมดโอกาสติดท็อปโฟร์ไปแล้วในครั้งนี้ก็ตามทีเทนฮากให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ BBC Sport หลังจบเกมนะฮะที่แมนยูทำได้แค่เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอกับทางด้านของเบิร์นลีย์ไป 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นได้แบบไหลลื่นและก็ entertainment มากที่สุดในลีกณช่วงเวลานี้เราสร้างโอกาสมากมายจากการเล่นฟุตบอลที่ดีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยอย่างไรก็ตามนะผมทางด้านของ DR Atlantic นะฮะสื่อของอังกฤษเปิดเผยข้อมูลนะว่าแมนยูนั้นไม่ได้มีทางด้านของสถิติเกมรุกใกล้เคียงกับตัวท็อปแต่อย่างใด โดยนับตั้งแต่เกม week ที่ 29 เป็นต้นมาปีศาจแดงมีค่าความน่าจะเป็นควรที่จะได้ประตูอยู่ที่ 6.97 ต่อเกม ซึ่งรั้งอันดับที่ 16 ของลีกนอกจากนั้นแมนยูยังได้โอกาสทองในการทำประตูเพียงแค่ 11 ครั้ง อันดับที่ 11 นะฮะ โอกาสยิงทั้งหมด 84 ครั้ง อันดับที่ 9 และก็ครอสบอล 66 ครั้ง อันดับที่ 19 และก็ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย 788 ครั้ง อันดับที่ 8 ในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นอันว่างานนี้ก็ถือว่าทางด้านของสถิติก็บ่งชี้แล้วนะว่าสนุกหรือไม่สนุกนะครับ ผู้คนตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ